พี่ครับพี่ครับ อยากได้รถสปอร์ต automatic อัจฉริยะดีไซน์สุดเท่มีไหมครับ มาถูกที่แล้วครับ ผู้นำ automatic ต้องยามาฮ่า นี่เลยครับลูกค้า All New Yamaha Aerox All New Yamaha Aerox สปอร์ตอัจฉริยะที่สุดแห่งสปอร์ต automatic ดีไซน์สปอร์ตใหม่รอบคัน ดุดันตามฉบับรถซุปเปอร์สปอร์ต ด้วยเรือนไมล์ดิจิตอลแบบ LCD บอกครบทุกฟังก์ชัน พร้อมสวิตช์เปลี่ยนโหมดง่ายขึ้นที่แฮนด์ซ้าย ไฟหน้าดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยว แบบ Full LED พร้อม Daytime Running Light ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ สว่างจัดชัดเจน มาพร้อมกับท้ายสั้น และที่จับกันตกแบบ Built-in Mega Box ที่เก็บของขนาดใหญ่ สะใจ บรรจุได้ถึง 25 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆ ถังน้ำมันใหญ่ 5.5 ลิตร ฮัลโหล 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 ไม่พลาดทุกการติดต่อกับช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือ มาพร้อมกับช่องเก็บของด้านหน้า พร้อมฝาปิด ปลอดภัยอีกขั้น ด้วยระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน แบบเดียวกับรถสปอร์ตชั้นนำ ยางหลังใหญ่ขนาด 140 มิลลิเมตร ล้อแม็ก 14 นิ้ว เฉียบคมทุกการเข้าโค้ง ระบบกันสะเทือนหลังแบบ sub tank ดูดซับแรงกระแทก ลดแรงสะท้าน ให้อารมณ์รถสปอร์ตตัวจริง และเหนือกว่าด้วยเทคโนโลยีใหม่ ไฮเทคเหนือขั้น Y-Connect เชื่อมต่อชีวิต smart สุดล้ำ มาพร้อมกับ 8 ฟังก์ชัน แจ้งเตือนจากมือถือ สายเรียกเข้า อีเมล ข้อความ ระดับแบตเตอรี่มือถือ บนหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์รถ พร้อมอัปเดตเวลาอัตโนมัติตามมือถือ แจ้งเตือนการบำรุงรักษาสถานะของน้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่ โดยจะแสดงผลเป็นสีเขียว เหลือง และแดง ตามระบบการใช้งาน เมื่อเครื่องยนต์มีปัญหา ระบบจะทำการแจ้งเตือนไปยังศูนย์บริการยามาฮ่าโดยอัตโนมัติ แสดงอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ดูได้แบบรายวันและรายเดือน แสดงข้อมูลการทำงานต่างๆ ของเครื่องยนต์ในขณะการขับขี่แบบเรียลไทม์ แสดงตำแหน่งที่จอดรถล่าสุด ด้วยระบบ GPS ของมือถือ แสดงอันดับการขับขี่ดูได้ทั้งหมดระยะทาง และแบบประหยัดพลังงาน เปรียบเทียบกับผู้ขับขี่ยามาฮ่าทั่วโลก เพิ่มช่องทางในการติดต่อถึงเมืองเลยยามาฮ่าได้สะดวกขึ้นด้วย Contact Form พร้อม 6 สีให้เลือก รุ่น standard สีดำ เขียวดำ แดงดำ และรุ่น ABS เทา สีดำ สีน้ำเงินเทา ครบครันขนาดเนี้ยสนใจไหมครับ
<coughs> มั่นใจแล้วเหรอว่านั่นคือที่สุดแล้ว ลองดูนี่ New Yamaha Nmax Connected Automatic Premium อัจฉริยะ ออปชั่นจัดเต็ม ครบสุดในคลาส 150 cc ดีไซน์สปอร์ตหรูดุดัน ตามฉบับ Max Series Max Power แรงกว่าสุด Max ด้วยเครื่องยนต์ Blue Core 155 cc เร่งแซง ขึ้นเนิน เข้าโค้ง ออกตัว ทันใจ ตอบสนองดีทุกแรงบิด Max Style ไฟหน้า ไฟท้าย Full LED สว่างชัดเจน มั่นใจเต็ม Max ด้วยระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกทั้ง 2 ล้อ Max Performance ด้วยโช้คอัพปรับระดับได้ถึง 2 ระดับ ให้เข้ากับสไตล์การขับขี่แต่ละคัน Max Function สุดสมาร์ท ด้วยดิจิตอลมิเตอร์สไตล์สปอร์ต ครบทุกฟังก์ชัน พร้อมสวิตช์เปลี่ยนโหมดที่แฮนด์ซ้าย ประหยัดสุด max กับระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ Stop Start System เมื่อหยุดรถเกิน 5 วินาที Max สุดล้ำใหญ่สุด max ถังน้ำมันขนาดใหญ่ 1.7 ลิตร พร้อมที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ และที่ชาร์จมือถือพร้อมช่องเก็บของด้านหน้า Max Smart Key System กุญแจรีโมทอัจฉริยะ แถมยังเชื่อมต่อแอปอัจฉริยะ Y-Connect ได้อีกด้วย มีด้วยกัน 2 สีคือ สีเทา และสีน้ำเงินเทา
Aerox
NMAX
Aerox
NMAX
ไม่ไม่ไม่มันต้อง Aerox ดิ
ก็บอกแล้วไงว่า NMAX
Aerox
NMAX
Aerox
NMAX
Aerox
NMAX
พี่คะ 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 ตกลงเลือกเป็นคันไหนคะ
เอาทั้งคู่เลยครับ